สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวมีการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่อีกหนึ่งเคสนะครับทีนี้เดี๋ยวลูกค้าเดินทางมาจากมีนบุรีนะครับ ก็เป็นหนึ่งเคสที่ลูกค้านัดผมค่อนข้างเช้านะครับ เพราะลูกค้ากลัวว่าถนนแจ้งวัฒนะรถจะติดนะครับ เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ จริงๆอ่ะผมจะนำรถสไลด์ไปส่งให้ลูกค้านะครับ แต่เนื่องด้วยสถานที่ของลูกค้าไม่มีที่ที่จะ นำรถสไลด์ลงนะครับ เพราะเป็นทางลูกรังจะไม่มีทางปูนนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะนำรถสไลด์ลงได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลูกค้าเดินทางมารับรถเอง ผมมีค่าเดินทางค่าแท็กซี่ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าซื้อกันสองคนสามีภรรยา ต้องการรถหนึ่งคันไว้สำหรับในการใช้งานใช้ในครอบครัวนะครับ เดินทางกลับต่างจังหวัดเดินทางใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องการผ่อนในเรทที่ลูกค้าต้องการผ่อนไหวนะครับ การตกแต่งคันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ลูกค้าก็สามารถดีไซน์ออกแบบการตกแต่งรถของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปชมกันนะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไปชมภาพบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าได้ออกการได้ออกแบบการตกแต่งเองทั้งหมดนะครับ ก็คือจัดตามเงื่อนไขโปรโมชั่น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่กระแสตอบรับการตกแต่งการจำหน่ายก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดของในรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบสาม นี้ฮะกับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ กับคันนี้คันสีขาวนะครับ การตกแต่งคันนี้ก็คือ ลูกค้าเลือกโปรโมชั่นนะครับ คือโปรเน้นใช้งานสำหรับโปรนี้การตกแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาเดินชมเลยนะฮะ คันนี้ก็คือลูกค้าใส่ ล้อนะครับ คันนี้ก็คือเป็นล้อ F วัน รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับ ขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ คันนี้กดหน้าลงมา สอง นิ้ว ส่วนล้อหลังก็คือใส่ขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วเท่ากันนะครับ รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า แล้วก็โหลดหลังลงมา สาม นิ้วนะครับ คันนี้ก็คือทรงโหลดหน้า สอง นิ้วหลัง สาม นิ้วครับ ก็เป็นทรงที่ค่อนข้างใช้งานได้จริงๆนะครับ เพราะทรงแบบนี้ผมทำมาประมาณ สามร้อย กว่าคันแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็ให้การตอบรับค่อนข้างดี ส่วนล้อที่ผมใส่ให้ลูกค้าก็คือเป็นล้อที่ไม่ล้นจากนอกตัวถังนะครับ ล้อนี้ก็คือใส่แล้วลูกค้าสามารถสลับสับเปลี่ยนยางกันได้นะครับ แล้วก็ ไม่ล้นด้วยอ่าตรงนี้ก็คือเข้าด่านเข้าอะไรก็ตำรวจไม่กวนเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ คันนี้ก็คือติดตั้งท่อซิ่งออกท้ายไปไร้สีนะครับ อันนี้จริงๆก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ว่าแต่ละบุคคล บางท่านไม่ชอบเสียงดัง บางท่านชอบเสียงออกหน้าเพลาก็จะเสียงใสหน่อย แล้วก็ออกท้ายเสียงทุ้มๆหน่อยแบบนี้นะครับ ส่วนโปรเน้นใช้งานก็จะมีกระบะไลเนอร์นะครับ ที่ใส่ท้ายกระบะให้แบบนี้ ส่วนอุปกรณ์ที่ถอดออก เช่น กันชนหลังอ่าก็ใส่ท้ายกระบะให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ รวมถึง ก็มีตัวการกระแทกนะครับ การกระแทกตัวสแลกที่ถอดออกก็คือใส่ไว้เช่นเคยนะครับ ให้ลูกค้ากลับคืน แล้วก็มี ท่อซิ่งก็ใส่ให้ลูกค้านะครับ ยกเว้นแคทอย่างเดียวนะครับ ที่เราไม่ได้คืนให้ลูกค้านะครับสำหรับโปรท่อซิ่งนะครับ จะมีท่อ แล้วก็มีท่อสองท่อนนะครับ ที่คืนให้ลูกค้า ส่วนด้านในสำหรับโปรนี้ก็คือในใช้งานก็คือทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่มากับตัวรถ จอ เจ็ด นิ้วพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็ มีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับในรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มดำนะครับ บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเอง การที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเอง ตรงนี้ถือว่าลูกค้าได้ดีไซน์รถของตัวเองนะครับ ก็จะมีความสุขในการใช้รถของเขาเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นโจทย์หลักๆของการที่ทางผมให้ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับ ตรงนี้ก็ยินดีครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ที่ได้รถ ที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองไปขับไปใช้งานนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ทำพิธีได้เลย เดี๋ยวพี่ พาขับไปฝั่งนู้น นี่มืออาชีพเลยเนี่ยเอาเคเบิลไทมาเนี่ย <laughs> มืออาชีพ แต่สีขาวต้องดูแลเยอะหน่อยนะ มันสวยจริง คนใช้เยอะต้องดูแลเยอะๆ อย่าลืมซื้อหวยนะ ล่าสุดที่ไปส่งก็ลูกค้าก็ถูกเหมือนกัน ไปส่งปุ๊บแล้วก็บ่ายสามสี่โมง ถูกหวย จะไหว้ก่อนไหมไหว้เสร็จเดี๋ยวพี่แนะนำการใช้แล้วก็ถ่ายรูป สติ๊กเกอร์ด้วย เรียบร้อยนะครับสำหรับการ รับรถใหม่นะครับสำหรับลูกค้านี่ฮะ เคสนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจเนาะในการออกรถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะกันมาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจเช้าๆแบบนี้ที่ส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขกัน เรียบร้อยนะฮะ สำหรับลูกค้าคิวต่อไปก็รอติดตามได้เลยนะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ